อาชีวะพิทักษ์ประชาชน ยืนยันยังคงยืนหยัดยืนเคียงข้างประชาชน ท่ามกลางกระแสดราม่าที่มีกระแสข่าว มีแกนนำอาชีวะบางกลุ่มประกาศถอนตัวจากการร่วมชุมนุมของคณะราษฎร แต่ก็ได้มีการรวมตัวของเหล่าอาชีวะแถวหน้าวงเล็บแนวปะทะ กลุ่มใหญ่ ประกาศยังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชนต่อไป โดยยึดมั่นหลักการสามข้อเรียกร้องเช่นเดียวกับคณะราษฎรเช่นเดิม ทั้งนี้จะมีประกาศการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ในวันอาทิตย์นี้เวลาห้าโมงเย็น หลังจากที่มีกระแสดราม่าไทยรัฐได้โพสต์ข่าวว่า แกนนำกลุ่มอาชีวะออกมายืนยันการถอนตัว ย้ำม็อบใหญ่กลุ่มราษฎร ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ จะไม่มีการอาชีวะสวมแมสและปลอกแขนคอยปะทะอยู่แนวหน้า แฮชแท็กม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ไทยรัฐออนไลน์ แต่ก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากอาชีวะหลากหลายกลุ่ม ในนามอาชีวะพิทักษ์ประชาชน ยืนยันยืนเคียงข้างประชาชนและ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ พวกเขายังรับบทบาทรับหน้าที่ยืนเคียงข้างประชาชนในแถวหน้า โดยยืนยัน สาม ข้อเรียกร้อง หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง นายก ประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมสวและพวกพ้องต้องลาออกและยุบสภา สาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างสง่าผ่าเผย วงเล็บไม่ใช่ล้มล้างสถาบัน เรายังคงสู้ต่อไปและไม่หยุดดูแลประชาชน อาชีวะพิทักษ์ประชาชน งานนี้ ให้น้องๆนิสิตนักศึกษาและมัธยม ยังคงสบายใจได้ว่า ยังมีพี่ๆอาชีวะกลุ่มใหญ่ ในนามของอาชีวะพิทักษ์ประชาชน ยังคงยืนยันยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนต่อไป เฟซบุ๊กของคุณม่อนมินบุรีโพลีเทคนิคได้โพสต์ว่า แฮชแท็กผมและเพื่อนพ้องอาชีวะยังคงสู้เคียงข้างประชาชน ชัดเจนนะครับ มีเพื่อนบอกว่าดูแลม็อบดีๆนะเพื่อนเพราะกูอยู่ในนั้นอย่าให้กูเป็นอะไรนะ และอีกโพสต์หนึ่งเขาบอกว่าใครจะถอนก็ถอนไปแล้วแต่อุดมการณ์แต่อุดมการณ์ผมไม่มีทางถอนได้จะขอต่อสู้ตามอุดมการณ์ต่อไป และจะเป็นแนวป้องกันให้มวลชนทุกด้าน แฮชแท็กกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนของพวกผมจะไม่มีวันถอนแน่นอนครับ แฮชแท็กสุขเถิดจาประชา แฮชแท็กอาชีวะจะคุ้มภัย อาชีวะพิทักษ์ประชาชน หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง นายกพร้อมสวและพวกพ้องลาออกยุบสภา สาม ปฏิรูปสถาบันให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างสง่าผ่าเผย ไม่ใช่ล้มล้างสถาบัน พวกเขายังคงยืนยันยืนหยัด ที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนต่อไป อีกโพสต์หนึ่งเขาบอกว่า อาชีวะโซนผมพร้อมลุยไปกับผมเพราะเราร่วมกันต่อสู้มาตั้งแต่ต้น แฮชแท็กผมดูแลน้องน้องอาชีวะที่ผมดูแลอยู่ดีแค่ไหนถามน้องๆอาชีวะได้เลยผมดูแลทุกอย่างที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องทุกอย่าง แฮชแท็กผมนำน้องไปผมต้องดูแลน้องๆเท่าชีวิตของผม ถ้าน้องๆที่ผมดูแลบาดเจ็บหรือตายคนที่ต้องรับผิดชอบคือผม แฮชแท็กผมไม่เคยให้น้องอาชีวะผมอยู่แถวหน้าผมจะอยู่หน้าพวกเขาทุกครั้งเวลาเกิดเหตุ แฮชแท็กถ้าสิ่งที่ผมโพสต์ไปนี้ไม่ใช่ความจริง ถามน้องๆอาชีวะโซนผมที่ผมดูแลอยู่ ให้น้องๆอาชีวะสามวาเด้งคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าพี่ดูแลน้องๆยังไง นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์หัวใจของเขาได้พูดและเปิดเผยอย่างชัดเจน วันนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแต่ก่อนจะไปดูการสัมภาษณ์เราไปฟังนะครับว่าเขาประกาศอย่างชัดเจนว่ายังคงยืนยันยืนหยัด และตั้งกลุ่มใหม่ในนามอาชีวะพิทักษ์ประชาชนร่วมกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆไปฟังกันครับ
ตอนนี้ก็มีกระแสเข้ามาแล้วครับว่า มีกลุ่มฟันเฟืองขอถอนตัวนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะครับ สวัสดีครับผม ทางกลุ่มผมนะยังไม่ถอนตัวนะครับ ยังเดินหน้าต่อสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ข้อเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิมครับผมนะ ไปแนวทางเดียวกับกลุ่มราษฎรครับผมนะครับ สามข้อเรียกร้องเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยววันวันอาทิตย์นี้ ทางกลุ่มผมนะ ผมได้มาตั้งกลุ่มใหม่กันนะครับ ชื่อว่ากลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนนะ เราจะมีการแถลงแถลงแถลงการนะครับ ของกลุ่มเรานะ แนวทางของเรานะ วันอาทิตย์นี้นะครับผม เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น สถานที่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะครับ นะครับผม เราจะต่อสู้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ เราจะไม่ปล่อยมือครับผม เราสู้มาถึงขนาดนี้แล้วฮะ เราจะสู้ต่อไปนะ เราจะไม่ทิ้งประชาชนนะครับ เรายึดหลักต่อสู้ฮะ เหมือน เหมือนกับกลุ่มราษฎรนะครับ สามข้อเรียกร้องเหมือนเดิมครับผม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นะ มีคนถามมามากมายเลยว่าถอนอาชีวะถอนตัวเหรอครับ ทางผมไม่ถอนตัวนะครับ ทางกลุ่มเรายังสู้ต่อนะครับผม นะครับ
และเขาไม่ได้มากลุ่มเดียว ยังมีกลุ่มอื่นๆมาจากอีกหลากหลายพื้นที่ วันนี้มีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เราไปฟังครับ
วันนี้เรากลุ่มอาชีวะเรามาหลากหลายสถาบัน ซึ่งเรามาหลายครั้งแล้วเรามาหลายครั้งทุกครั้งที่มีการชุมนุมของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตย เราเด็กอาชีวะเนี่ยเราทุกคนมาด้วยใจ เราทุกคนมาใจเรามาต่างสถาบันต่างสถาบันแต่เรามารวมกลุ่มในกันในนามฟันเฟืองเพื่อประชาธิปไตยและ เพื่อนอาชีวะเพื่อประชาธิปไตย จะมีฟันเฟืองบางนาฟันเฟืองสมุทรปราการฟันเฟืองธนบุรีฟันเฟืองมีนบุรีฟันเฟืองรังสิตฟันเฟืองดอนเมืองและตอนนี้กระจายไปต่างจังหวัดแล้ว ทุกอาชีวะจะมารวมกันเพื่อมีงานเราก็จะประสานกันทุก ทุกอาชีวะทุกสถาบันเนี่ยเขาจะมีแกนเขาจะมีแกนอย่างผมก็จะเป็นฝ่ายประสานของฟันเฟืองอันนี้ก็มาจากทางบางนา อันนี้ก็มาจากทางมีนบุรี
มีนบุรี ของพี่นี่จากจากสถาบันไหนครับ
ของผมสถาบันจ้างศิริยาแต่ในโรงเรียนตัวเองอ่ะมันมีมันมีประเด็น
อ๋อมีประเด็น
มันมีประเด็นทุกทุกสถาบันมีประเด็น
มีประเด็นหมด
อ่าเขาก็จะมีฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งปกป้องไทยผมเรียกผมขอเรียกว่าปกป้องไทย
อ่าฮะ
ผมขอเรียกว่า
แต่ส่วนผมที่พวกผมออกมาคือว่าผมไม่ได้มาปกป้องใครคืออุดมการณ์ของพวกผมนะที่มีประเด็นอยู่คือว่าพวกผมออกมาออกมาเพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนและน้องๆนักศึกษาผมไม่ได้ออกมาเพื่อเรียกร้องอะไรผมแค่นี้ อยู่แค่ตรงนี้คือว่าออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะผมไม่ได้ปกป้องใครอยู่แล้วปกป้องแค่ประชาชนและพี่น้องนักศึกษาครับ
ครับเอ่อผมมาจากฟันเฟืองมีนบุรีนะ ที่ผมมาคือหนึ่งเลยนะเรามาโดยไม่มีนายจ้าง ไม่มีใครจ้างเรามาเรามาด้วยใจ เราไม่เคยเรียกร้อง อะไรเลยจากประชาชนเราไม่มีนักการเมืองหนุนหลังเราไม่มีท่อน้ำเลี้ยง เราไม่รู้จักพรรคการเมืองไหนเลยที่เรามาคือเรามีนายคนเดียวกันคือนายเราคือประชาชน แล้วก็เราเสียสละทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ เรามาร่วมกันตรงนี้ ทำให้เป็นภาพที่สวยงามเป็นแบบประวัติศาสตร์เด็กช่างเนี่ย ทุกสถาบันเลยทุกที่มารวมกันเนี่ยมาจับมือกันกอดคอกันเนี่ยชูสามนิ้ว ไม่ตีกันเนี่ยคือสุดยอดแล้ว
อันนี้จากทางก่อสร้าง
มาจากไหนครับผม
ก่อสร้างรังสิตครับผม
ก่อสร้างดุสิต คิดเห็นยังไงครับในการที่มาช่วยเหลือครั้งนี้
มองว่าจริงๆถ้าเราไม่ออกมามันแย่นะประเทศมันแย่มากนะตอนนี้เราต้องออกนะ ว่ามันไม่ไหวเราต้องช่วยอ่ะเราเป็นอาชีวะเราผมว่าเราแข็งกว่าแต่ว่าเราจะไปออกหน้าไม่ได้เพราะว่าบางคนมันคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แต่ก็ต้องอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือดูแลกัน ครับผมไม่มีอะไรมาก
ต้นเหตุต้นเรื่องราวที่เกิดดราม่าขึ้น มาจากในแนวปะทะ ในวันนั้นที่เกียรติกาย เมื่อมีกลุ่มอาชีวะที่อยู่ในแนวหน้า ถูกปะทะ และมีการได้รับบาดเจ็บจากการยิงของฝ่ายตรงข้ามถึงเจ็ดราย แน่นอน แนวหลังมีพรรคพวกเขาหลายคนอยากจะมาช่วย แต่ขณะเดียวกันก็มีแนวกาดได้ห้ามปรามเพราะกลัวจะบานปลาย เรื่องราวนี้อาจจะทำให้มีการผิดใจกันเพราะการสื่อสารขณะเกิดเหตุในพื้นที่ แต่เรื่องราวดังกล่าวถึงที่สุดแล้ว ใจต่อใจเรามีเป้าหมายเดียวกันเราสามารถพูดคุยกัน เพราะถึงเวลาแล้วใจต่อใจตามองตาตายแทนกันได้ แฮชแท็ก เพื่อนพ้องน้องพี่อาชีวะไม่เคยทิ้งกันคำนี้ยังคงชัดเจน มีรุ่นใหญ่อย่าง นิโคลาย ยาโนสกี้ได้โพสต์เรื่องราวที่ น่าจะเป็นคำตอบว่าเราจะควร จะจับตาและมองเรื่องนี้อย่างไร มีสองโพสต์นะครับ โพสต์แรกเรื่องราวของยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้าม นิโคลาย ยาโนสกี้โพสต์ว่า สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมเริ่มจับเขาได้แล้วว่าทำไมตำรวจฉีดน้ำตั้งแต่วันเลย ทั้งทั้งที่ไม่มีความจำเป็นอันใดเลย คนยังมาไม่มาก เป็นเพียงกองกำลังส่วนหน้าที่เตรียมมาพื้นที่ชุมนุม มันก็เล่นเราเลย อ๋อที่แท้ทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้เอง ตอนนี้มีเครื่องมือเดียวที่จะช่วยเราได้คือกองทัพช่างภาพ เพราะมันเริ่มใช้แผนสกปรกแบบที่เคยใช้กับเสื้อแดงแล้ว เราต้องช่วยกันถ่ายภาพทุกมุมเท่าที่ทำได้ แล้วส่งฟ้องสื่อต่างประเทศครับ ส่วนแผนป้องกันและรับมือต้องปรับใหม่ กำลังกาดต้องมากขึ้น คัดคนใจถึงใจนิ่งลงพื้นที่ สานเครือข่ายให้แน่น ภาพเด่นชัดกำลังจะตามมา ทุกอย่างเพื่อข้ออ้างในการใช้กำลังทหาร ฝ่ายตรงข้ามต้องการให้เกิดภาพความรุนแรงโดยเฉพาะฝ่ายม็อบ ทำให้ม็อบสติแตกทำให้เหล่ากาดเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ แล้วไประบายออกกับมวลชนฝั่งตรงข้าม และเขาก็เก็บภาพเหล่านี้ มองว่าม็อบใช้ความรุนแรง สิ่งเหล่านี้คือทางที่พวกเขาวางไว้ อีกโพสต์หนึ่งของ นิโคลาย ยาโนสกี้ ได้โพสต์มีรายละเอียดใจความว่า ขอให้เชื่อว่าผมไม่มีเจตนาเขียนเพื่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่พวกเราจริงๆ สงสัยในระบบการจัดการกาดป้องกันว่ามีช่องโหว่ช่องว่างอะไรหรือเปล่า อ่านจากที่น้องๆอาชีวะเขียนหรือระบายในเฟซแล้วหนักใจแทน แต่ก่อนผม คิดว่าน้องอาชีวะเป็นฝ่ายดูแลรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยประชาชน แต่พักหลังกลับไม่ใช่ เหมือนมีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาสั่งการชี้เป็นชี้ตายให้น้องๆ ที่แยกเกียรติกายน้องอาชีวะแนวปะทะเขียนระบายว่า พวกเขาสิบกว่าคนต้องต้านกำลังเสื้อเหลืองเกือบห้าสิบคนตามลำพัง ต้องกันแนวออกไปข้างหน้าเพื่อกันผู้บาดเจ็บไม่ให้พวกมันเข้ามาลากไปกระทืบซ้ำและอาจเจาะทะลุเข้ามาทำร้ายพี่น้องนักศึกษาประชาชน มีเพื่อนๆของเขาที่จะออกมาช่วยแต่ถูกกันไม่ให้ออกมา จนพวกเขาเริ่มอ่อนแรงแทบจะต้านไม่อยู่ กลุ่มน้องๆอาชีวะหลังแนวทนไม่ไหวจึงดันฝ่าทะลุแนวออกมาช่วยพวกเขาได้ในที่สุด ข้อนี้อยากทราบความเป็นไปที่หน้าด่านจริงๆ คำถามคือ ใครเป็นผู้มีอำนาจสั่งการเพื่อจะแก้ไขสถานการณ์หน้างานในขณะนั้น สอง ได้ตัดสินใจดีแล้วหรือที่ปล่อยให้น้องๆยี่สิบคนรวมน้องๆที่บาดเจ็บจากกระสุนปืนต้องเผชิญชะตากรรมเป็นตายอยู่นอกด่าน สาม กาดอาชีวะหลังแนวจะออกไปช่วยกับโดนห้ามโดนกัน จนในที่สุดเห็นเพื่อนจะไม่ไหวจึงร่วมใจกันฝ่าแนวออกมาช่วยเพื่อนได้สำเร็จ สี่ เมื่อเห็นสถานการณ์เข้าขั้นคับขันขนาดนั้น ผู้คุมน้องน้องกาดอาชีวะทำไมไม่ไปช่วยเอง ถ้ามีข้ออ้างว่าเกณฑ์ว่าจะบานปลายฝ่ายตนยิ่งต้องออกไปปกป้องเต็มที่และควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ตามหน้าที่ จึงเป็นคำถามที่คาใจที่ได้ยินมา และหนักกว่านั้นมีคำปรารถอึดอัดจากน้องๆอาชีวะบางกลุ่มว่าการดูถูกเหยียดหยามแต่จากใครพวกเขาไม่ได้เอ่ยถึงถ้าเป็นเช่นนั้นผมสรุปเลยว่าพวกน้องๆไม่ได้รับการฝึกกาดอย่างเข้มข้นเหมือนกาดเสื้อแดงวงเล็บในอดีตที่ต้องฝึกอย่างน้อย สามถึงหก เดือน วินัยพวกเขาอาจหย่อนยานไปบ้างเพราะพวกเขายังเป็นเยาวชนพวกเขาไม่ใช่ทหารบางครั้งอาจสับสนในภารกิจหน้าที่ไปบ้าง ยิ่งขาดการฝึกฝนเคี่ยวกรำ ย่อมมีความผิดพลาดเป็นธรรมดาแต่น้องๆทุกคนรักประชาธิปไตยเหมือนเรา เมื่ออาสามาเป็นกำแพงด่านแรกให้ประชาชนจิตใจเขาสู้ขนาดไม่กลัวตายจึงคุมยาก จึงเป็นหน้าที่จำเป็นของหัวหน้ากาดที่ต้องปรึกษาหารือปรับความเข้าใจปณีประนอมเอื้อเฟื้อกอดคอพวกเขาเหมือนพี่น้องอย่ามองพวกเขาเป็นเด็กนอกคอกอันธพาลไร้วินัย ปรับปรุงการทำงานกันใหม่อุดช่องว่างรอยรั่วป้องกันให้ถูกจุด ที่ถามมานี้เพื่อพัฒนาการต่อสู้ให้รัดกุม สมรภูมิแยกเกียรติกายเป็นบทเรียนที่ดีในการศึกษายุทธวิธีที่ผิดพลาดแก้ไขพัฒนาเพราะเราต้องสู้กันอีกยาว รักทุกคนครับจาก Blue Thunder สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี่คือข้อเขียนของคนรุ่นเก่ารุ่นใหญ่รุ่นแก่ที่ผ่านเส้นทางนี้มา ย้ำอีกครั้งว่า ในแนวปะทะแนวหน้าเมื่อทุกคนอาสามาเป็นแถวหน้าแถวแรกเพื่อปกป้องประชาชนปกป้องเด็กปกป้องผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหลัง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเสี่ยงอันตราย คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบสูงสุดสิ่งที่ต้องทำคือ เราต้องอยู่หน้าน้องๆอยู่หน้าคนอื่น ในการรักษา สถานการณ์ให้เป็นไปตามที่ คาดหวังคาดการไว้ และจะต้องช่วยเหลือไม่ทิ้งเพื่อนไว้ในหน้างานในแนวปะทะในทุกสถานการณ์ วันนี้อย่างน้อยยังมีกลุ่มน้องๆอาชีวะ อีกมากมายที่ยังพร้อมจะยืนแถวหน้าจะใส่ปลอกแขน พร้อมกับรับการปะทะในทุกสถานการณ์ วันนี้ในฐานะคนรุ่นเก่ารุ่นแก่ ต้องขอบอกว่า ขอกราบคารวะหัวจิตหัวใจของน้องๆอาชีวะรวมทั้งกาด ม็อบราษฎรทุกท่าน วันนี้ พวกคุณเหมือน โล่กำบังความปลอดภัยให้กับประชาชน แน่นอน แนวปะทะแรกที่ต้องเกิดขึ้นคือกาดเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกาดอาสากาดอาชีวะกาดคณะราษฎรหรือกาดมวลชนใดๆก็แล้วแต่ วันนี้พวกคุณคือแถวหน้าคือคนที่เสียสละ วันนี้พวกเราทุกคนล้วนทำหน้าที่เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนขอคารวะมาณที่นี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ อาชีวะพิทักษ์ประชาชนยืนยันยืนหยัดยืนเคียงข้างประชาชน ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ยังคงเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่นี้ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ